คนเราเกิดมามีอายุยืนยงก็เพราะว่าไม่ปวดปลงชีวิตสัตว์เกิดมาร่ำรวยทรัพย์สมบัติก็เพราะว่าชอบบำเพ็ญทานเกิดมามียศศักดิ์กระฐานเพราะไม่ขี้อิจฉาเกิดมามีรูปร่างงดงามโสภาเพราะไม่ขี้โกรธเกิดมาไม่มีโรคภัยให้ทุกข์ให้โทษเพราะไม่ชอบทรมานสัตว์ เกิดมามีชื่อเสียงไม่วิบัติเพราะชอบรักษาศีลเกิดมาไม่ถูกคดีหรือถูกติชินเพราะไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นเกิดมามีบริวารดาดดื่นก็เพราะว่ามีเมตตาเกิดมามีปัญญาเพราะชอบฟังเทศฟังธรรมคนเรานี้หนอเกิดก่อสังขารเพราะกรรมบันดาลให้เราเห็นผล ตัดโลกหมุนเวียนหันเหียนเวียนวนเพราะกรรมของตนส่งผลเกิดมาอายุใครสั้นมาพรานตายจากข้าเขาไว้มากชาติก่อนนั้นหนาเกิดมาชาตินี้กรรมตามบีทาต้องมอรณาเสียเมื่อยาไวไวเกิดมายากจนขัดสนเงินทองเพราะห่วงข้าวของไม่ต้องสงสัยมีคนมาบอกออกปากเรียอย ก็ไม่เคยมีใจในบุญสนทานเป็นคนตรณีที่เรียกว่าขี้เหนียวเก็บเงินอย่างเดียวเพราะหลงสังขารพระเถนเนนชีไม่มีเจือจานเกิดมาจนอ่านขอทานเขากินบางคนเกิดมาสง่าด้วยยศไม่เคยคิดคตอิจฉาใครสิน้นมีมุทิตาอยู่ในดวงจินชาตินี้ระบินชื่อเสียงระบือ บางคนเกิดมาโสภาผุดผ่องรูปร่างเอี่ยมอ่องใครมองร้องหือหล่อสวยสะครานชาวบ้านเลื่องลือก็เพราะใจไม่ถือเอาโทษโกรธใครยิ้มแย้มแจ่มใสในการทำบุญกุศลอุดหนุนให้หน้าตาสดใสปฏิบัติตพ่อแม่ยิ้มแต้ชื่นใจบุญส่งผลให้ไปหน้าโสพิน บางคนนั้นหนาเวลาทำบุญจิตใจเคืองขุ่นในบุญทั้งสิ้นเกิดมาชาตินี้มีอันจะกินหน้าตาเขาสิ้นโสผินโสภาคนชื่อเสียงดีไม่มีวิบัติชาติก่อนเคร่งครัดอยู่ในศีลห้าศีลปรุงชีวิตติดตัวเข้ามาชื่อเสียงลือชาใครด่าไม่ลง บางคนชาตินี้มีคดีเยอะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอขึ้นศาลจนหลงเพราะชาติก่อนนั้นเขาชอบยุยงนินทาส่งส่งไม่ตรงความจริงมาชาตินี้หนาต้องถูกหาความชื่อเสียงเลวทรามไม่งามศักดิ์สิทธถูกศาลตัดสินหมิ่นเขาจริงๆไม่รอประวิงนอนกริ้งในกรงบางคนเกิดมาสง่าชื่นบาน มีศักด์อักรฐานบริวารสูงส่งจัดงานทุกทีมีคนจำนงแจ้งความประสงค์ร่วมวงฉันทาคนมีบริวารให้การเสริมส่งชาติก่อนเขาสงเพราะคนและสัตว์หนาทำบุญทุกที่อุทิศผีเทวดาเขามีเมตตามาแต่ปางบัน